เสี่ยเจจ่ายไปจักบาทมื้อนี้ <laughs> ค่าอั่นซ่อม ยางก็เท่าใด อั่น มันหมื่นสามนะครับ หมื่นสาม สี่ล้อมันล้อละสามพันห้า ล้อละสาม สามพันห้า สี่ล้อก็ประมาณหมื่นสามหมื่นสี่ มันได้ส่วนลดอีกพันหนึ่ง เสี่ยเจว่าซั้น บักเขตนั่นล่ะจ่าย <laughs> ผมบ่ได้จ่ายดอก สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆทุกคนนะครับ เบิดสภาพเลย เสี่ยเขตมื้อนี้เบิดเลย เบิดดากแล้วเสี่ยเขต ฟาดเคราะห์ไปครับ แม่นครับผม เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ได้ค่ายางคืนแล้วครับ โอ้ แม่นอยู่ แม่นอยู่ดอก ที่แรกน่ะผมเป็นคนขับ ผมเป็นคนขับ ขับ ผมขับมาแต่อุดรไง ก็มาฮอดโคราช พอเข้าโคราชปึ๊บ บักเขตมันก็นอนนำทางมา นอนนำทางมาตลอด เขตนอนนะครับ เขตนอนนำทางมาตลอดปึ๊บ บัดนี้พอจอดปั๊มเติมน้ำมันแล้ว เขตเลยขับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมขับมาสามร้อยกว่าโลแล้ว เขตก็เลยขับเปลี่ยน พอบักเขตขับเปลี่ยนปึ๊บ ผมมานั่งลง ผมนั่งอยู่เบาะ ผมเอนเบาะลงไป ผมกำลังสินอน ยางแตก บ่ได้นอนซ้ำ พี่ขอพักผ่อนก่อนเด้อน้องเจ หมอเพิ่งมา ปลดสายน้ำเกลือให้แล้ว โอ้ ครับผม ไอ้พักผ่อนเด้อ อั่น พี่เดียครับผม เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับ เป็นญ้อนพี่เจนอน แม่น บัดตอนนั้น ผมขับบักเขตนอนบ่เป็นหยัง บัดพอบักเขตไปขับ ผมมานอน ยางบัดแตก บ่ได้นอนซ้ำ <laughs> เป็นญ้อนเขตติซั้น <laughs> ขับมาสามร้อยกว่าโลบ่เป็นหยังเนาะ บัดพอผมสินอนเท่านั้นล่ะ ยางแตก บ่ได้นอนซ้ำ อย่านอนอีกเด้อน้องเจ โอ้ย แล้วก็ กับขับเปลี่ยนกันมาเปลี่ยนกันไปคนละสองสามร้อยโลก็เปลี่ยนก็ขับเปลี่ยนกันนะครับ เพราะว่าบ่หมานคักโชเฟอร์ <laughs> เพราะว่าจากอุดรมาหาไอ้โคราชนี่สามร้อยกว่าโล แล้วก็จากโคราชมาแถวปากช่องอีกประมาณร้อยกว่าโล ตอนนี้เหลืออีกประมาณอยู่สองร้อยกว่าโลนะครับ ที่จะถึงกรุงเทพนะครับ อยู่ประมาณสองร้อยกว่าโลนะครับ นอนหลับฝันดี มื้ออื่นเดินทางปลอดภัยจ้า ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ มันเป็นข้างซ้าย น้ำหนักเกิน <laughs> แม่นบ่ เป็นข้างซ้ายพอดีนะครับ ยางก็คือยางมันมีรอยร้าวอยู่แล้วไงครับ ยางรถมันมีรอยร้าวอยู่แล้ว อยู่ข้างซ้าย ยางมันเสื่อมสภาพอยู่แล้ว คือเขตตั้งใจว่า เขตตั้งใจว่าจะเปลี่ยนอยู่แล้ว เขตว่าไปงานกลับมานี่ล่ะ เขตจะกลับมา กลับมาเปลี่ยนนะครับ แต่บังเอิญว่ามันแตกก่อน ใกล้ๆครับ ขับรถเอง จากอุดรเข้ากรุงเทพ เป็นพี่ พี่ขับบ่ได้ดอก ตาแฮ่งบ่ดี สายตาสั้น แม่นบ่ครับ ถึงผมสายตาดีมันก็ถามว่ามันไกลอยู่เดะ ขับผู้เดียว จากอุดรไปกรุงเทพ ถึงสายตาดีมันก็ไกลอยู่นะครับ จ้องโดนโดนจ้องนานนานมันก็เมื่อยอยู่ คงไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วแหละ ซ่อมไปหมดแล้ว แม่นครับ ช่วงล่างก็ซ่อมแล้ว ของบักเขตซ่อมแล้ว ยางก็เปลี่ยนแล้ว เหลือแต่มันสิออกคันใหม่แหละครับตอนนี้ หาเงินก่อนว่าซั้น สิออกคันใหม่แล้ว บอกให้เปลี่ยนคันใหม่ แม่นอยู่ เปลี่ยนคันใหม่โลด ตู้เย็นก็บ่มี
อ่ะ
เตา
สิมีหยังอยู่หั่น
อืม หึ
โอเค
เจบอกเขตนำเด้อ ลูกเขต
เอามันคือหนาวแต่ละหมอบัดนี้
รถดีเกิดอุบัติเหตุสองรอบแล้ว แม่นบ่ครับ
ผู้ใดเอฟ
ห้อง
ซี พี ตี บ่
จัก ห้องก็น้อยน้อย
กูก็วางสั่นล่ะ
น่าจะประมาณจักสามร้อยพอแล้วมั้ง
สองร้อยซะกูว่าคนคนละร้อยมึงกับกูว่าสิโอเคอยู่กูว่าของกูน้อยเลยได้น้อยกว่าของกูอีก
เออ ถูกหวยสิซื้อคันใหม่ให้ดอกว่าซั้น สาธุ ให้ถูกอีหลีเด้อครับเด้อ ให้ถูกอีหลีเด้อ
อันของผมขอ บี เอ็ม นะครับ B บี เอ็ม เอ็กซ์ นะ
<laughs>
มึงดิ แอล อี
จ่าจระเข้
L ทุยจระเข้แม่งเก่าอีวะ
จ่าจระเข้ จักรยาน
จักหน่อยเดี๋ยวกูสิไล่ขอบคุณซาแบบจากเบิดให้มันมีพ่อมีอันนั้นก่อน
เสือหมอบเลยแม่นอยู่อู้จระเข้ยังบ่สู้เสือหมอบเลยเสือหมอบ
โอ้ เอาอันนั้นได้ป่ะครับเอาแบบเอาซุ่มถอดเบาะออกไหม
เกิดบ่
นั่งต่อมันเลยกูเอาไว้ได้ละบัดนี้สายชาร์จกูบัดแต่ว่ากูจนนั้นเลยกูเสื้อกูซื้อเครื่องชาร์จถ่านมาเรียบร้อยแล้วเด้หมอ
สร้างมาแล้วบ่
เรียบร้อยนี่มึงสิใส่ปานใดกันเนี่ยถ่านกูชาร์จไปเบิดแล้วอืมไม่ร้อยมึงใส่เข้าไปถ่าน
เออก็สมควรที่จะซื้อได้แล้วอันแนวซาตาน
เออ
อันนั้นซื้อถ้าเบิดจั่งใดก็ซื้อใหม่ซื้อใหม่อยู่
เออเทื่อละห้าสิบกว่าบาทมึงก็บ่ได้ว่าเดะ
ที่เคยขับจากขอนแก่นไปอุดรสลับกับอ้ายพี่เลาหลับจนฮอดอุดรแยกบ้านถ่อนค่อยตื่น <laughs> โอ้ก็สินอนคักโพด
อืมมึงอย่าว่ากูบ่ได้เอาสายชาร์จมาเด้อ
ขับไกลไกลเมื่อยขนาด กูมาอยู่เดะ
อืมอย่าจัง
อืม
กูว่ากูบ่ได้เอามาคักอ๋ออยู่นี่
ปลั๊ก
ปลั๊กอยู่ไหนกัน
ปลั๊กมันนี่มีปลั๊กเอาปลั๊กสามตามาอยู่
ปลั๊กอยู่ไหน มึงได้สิเอามามาไปบักสันตา
เด้
อ๋อ
บ่ได้เสียบต่อมาติ
เสียไปกูนี่แม่โอ้โอ้ที่นอนกะโอ้โอ้ยโอ้เศร้าเศร้าเศร้าบัดนี้กูสิบ่อันนั้น
เตียงก็ ขับรถไกลไกลเมื่อยขนาดแม่นครับขับรถไกลไกลมันมันเมื่อยนะครับ
รีโมตแอร์อยู่ไหนวะเอาบัดนี้เอาเอา
อืม
เอาเดี๋ยวโอ้กูเอาเครื่องนี้อะไรจะได้ตัว
ช่างซ่อมคือบ่อาบน้ำจักเที่ยจักหน่อยพู้นล่ะมั้งครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์กูอยู่ไหน
มึงเอาไว้ไสมึงถือไว้ไสว่าหั้น
โอ้ยสมองไอ้
กูไปขอรหัส Wi-Fi มาแล้ว
อยู่ไหน
นี่
เอามึงไปขอยามใด
เออลงไปขอเบิ่งตารางเออลงไปขอ
เอาบ่ เอาก็บ่บอกกูกูสิบ่ได้ซื้อเรียนได้ซะบ่ล่ะ
เล่นได้นี่เด้ก็ไลอยู่นี่เด้
เอาบ่
ผมก็ยาวแล้วบ่ได้ไปตัดผมจักเที่ยว่าสิไปตัดก็บ่ได้ไป
โคตรยาวเลยล่ะของกู
เฮ็ดอุยุอะยะอยู่ลืมทุกอย่างอีหลีแหล้วเนาะครับ <laughs>
อ้ายเป็นคนชั่วเนาะ
เชื่อมได้บ่
อืมเชื่อมแล้วเชื่อมแล้ว
ได้ มื้อเราสิไปจักโมงก่อนเที่ยงบ่
ตื่นละก่อนเที่ยงก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยงก็
จากสิบโมงก็ได้
ก็พอดีก็ไปฮอดพู้นก็ขับรถอีกประมาณสองชั่วโมง
ถ้าตื่น บ่อยู่ประมาณสองชั่วโมงกว่า
ค่อยค่อยไปเอาอ้ายปลอดภัย
บ่รีโมตแอร์อยู่ใดวะแม่ง
นี
มึงผ่อนแล้วบ่
่ กูเอามาให้มึงมาหั่นน่ะกูบ่ได้ปามึงถามหากูไหมมึง
อย่าเว้าแรงเขาบอกว่าอย่าเสียงดัง
เอาบ่
แม่งมึงเปิดจั่งใดนี่แอร์สิบแปดองศานี่มันสิอยู่ขั้วโลกเหนือบ่หรือจั่งใดกูสิบ่ได้เปลี่ยนถ่านให้บ่ล่ะถ่านก็สิเบิดบัดนี้
ใส่บ่ได้ดอกถ่านมันอันเดียวกันบ่นี่
อันนี้น่าจะถ่านน้อยอะ
พี่เจศูนย์แล้วเด้ <laughs> จมดีคักกันไปทำบุญเฮ็ดสังฆทานนำเด้อเขต